ภารกิจของดาวิด กษัตริย์ดาวิดอ่าในในเราอันนี้ก็ เรามาดูด้วยกันนะฮะเรื่องของดาวิด ชื่อของดาวิดก็มีความหมายนะฮะเขาว่าคำว่าดาวิดเนี่ยแปลว่าเป็นที่รัก บิดาของเขา นะมีลูกทั้งหมด ลูกชายแปดคนดาวิดเป็นคนที่แปดนะฮะ ถูกในในภาพนี้ก็คือกำลังถูกซามูเอลเจิมให้เป็นกษัตริย์นั่นเองพ่อของเขาคือเจสซี่บ้านของเขาอยู่ที่เบธเลเฮมนะฮะสถานะ สุดท้ายของเขาก็คือเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอลคนแรกคือซาอูลนั่นเอง ดาวิดนี่เป็นนักรบนะครับ จริงๆก็เป็นคนเลี้ยงแกะนี่แหละเป็นเด็กเลี้ยงแกะแต่ว่ามีมีเขาเรียกอะไรมีความชำนาญ นะเคยสู้กับสิงโตเคยสู้กับหมีเพราะว่าเลี้ยงแกะก็ต้องปกป้องนั้นเขาก็ถือว่า ในใน character หรือว่าในความสามารถเนี่ยน่าจะ มีความเป็นนักรบอยู่ในตัวนะฮะแล้วจึงถือไม้เท้าและเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้ห้าก้อน จึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขาในถุงของเขาและมือถือสลิงอยู่ ท่านก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียคนนั้น ดังนั้นทั้งยุคแซมสันยุคของ ซามูเอลหรือซาอูลเนี่ยศัตรูยังเป็นฟิลิสเตียอยู่นะฮะยังปราบไม่หมด นะครับ อ่าอยู่ในบันทึก ของหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดนะฮะซามูเอลบันทึกเองเลยนะครับ เรื่องของดาวิดกับโกลิอาธนะฮะตอนนั้นศัตรูก็ฟิลิสเตียตอนนั้นซาอูลก็มีมีกองทัพเรียบร้อยแล้วแหละก็สู้รบต่อมาเรื่อยๆกันเรื่อยๆมานะฮะก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะอยู่มาวันหนึ่งอ่ะพวกฟิลิสเตียก็รวบรวมกองทัพ เพื่อจะทำสงครามนะครับแล้วก็พวกฟิลิสเตียเนี่ย มี แม่เออเขาเรียกอะไรนักรบที่แบบยอดทหารเขาบอกโอ้โหสูงสามเมตรนะสวมหมวกทองสำริดสวมเสื้อเกราะที่เป็นเกล็ดเกล็ดเสื้อเกราะนั้นหนาประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม นะแล้วก็เป็นทองสำริดสวมสนับแข้งทองสำริดมีทวงทองสำริดแขวนที่บ่าส่วนด้ามหอกนั้น เหมือนไม้กระพันทอผ้า ปลายหอกเป็นเหล็กหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัมโอ้โห เฉพาะหอกนี่เจ็ดกิโลกรัมแล้วก็มีคนถือโล่ให้อีกนะฮะ เขาบอกว่า ยักษ์ยักษ์โกไลแอทเนี่ยหรือคนยักษ์เนี่ยมาจากคนอานาคนั่นเอง หรือมาจากคนเนฟิลใน กันดารวิถีบอกว่าที่นั่นเราเห็นคนเนฟินคนอานาคนั้นมาจากคนเนฟินนะในสายตาของเราเราเป็นเหมือนตั๊กแตนและเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของเขาแสดงว่า แสดงว่าอะไรแสดงว่าพวกสายลับยุคเดียวกับโยชูวาคาเลบเนี่ยไปเจอคนเนฟินก็เลยกลัว เจอยักษ์เห็นไหมฮะ พระคัมภีร์แสดงว่ากลุ่มพวกนี้อยู่นานแล้วแสดงว่าดั้งเดิมของพวกเนฟิลก็คือฟิลิสเตียนี่แหละพวกเนฟิล พวกอานาคมีเนฟิลแล้วก็เป็นอานาคแล้วก็มาเป็นฟิลิสเตีย เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆดังนั้นไอ้นี่น่าจะเป็นเผ่าที่เหลืออยู่คนยักษ์โกไลแอทมีความพิเศษนะคนยักษ์มีความพิเศษยังไง พระคัมภีร์บอกว่า พวกนี้นะฮะรูปร่างใหญ่โตมีนิ้วมือข้างละหกนิ้วนิ้วเท้าข้างละหกนิ้วรวมกัน ยี่สิบสี่นิ้ว เขามีเชื้อสายมาจากพวกคนยักษ์ด้วยอ่ะสองซามูเอลบันทึกไว้ โอ้โหตัวใหญ่ไม่พอสามเมตรกว่า นะครับคนปกตินี่ก็ประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนใช่ไหมแต่พวกนี้จะประมาณ สองร้อยเก้าสิบสามถึงสามร้อยกว่านะฮะของเซนติเมตรเนี่ย นะฮะถ้าเทียบจากภาพขวามือท่านจะเห็นว่าเป็นไงฮะอันนี้คนปกติสูงประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าสูงนะสอง สองเมตรเนี่ยสองร้อยเซนเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกอ่า เขาเรียกอะไรนี่เป็นเป็นโกไลแอทในเวอร์ชันของอ๋อโจเซฟัสนักเขียนนะแต่ถ้าในโกไลแอทที่พระคัมภีร์เขียนเนี่ยสูงสาม สามเมตรกว่าเนี่ย น่าจะเป็นฝั่งนี้แสดงว่าโอ้โหสูงกว่าดาวิด เป็นไงฮะสองเท่า สู้กับคนยักษ์สองเท่า นะฮะ เวลานั้นมีคนเนฟิลอันนี้ปฐมกาลนะอยู่บนแผ่นดินภายหลังที่บุตรชายของพระเจ้าเข้าหากับบุตรหญิงของมนุษย์และมีบุตรอ่ะพวกนี้เป็นลูกครึ่งเทพนั่นเองพวกที่เป็นเหล่านักรบในโบราณกาลเป็นพวกที่มีชื่อเสียงโอ้โห ปฐมกาลบทที่หกข้อสี่นี้ทำลายทฤษฎีว่า พวกทูตสวรรค์ไม่มีเพศ ทำลายทฤษฎีนี้เลยเพราะอะไร เพราะว่าคำว่า บุตรชายของพระเจ้าเนี่ยเข้าหาบุตรหญิงของมนุษย์แสดงว่าบุตรชายของพระเจ้านี้คือเทพบุตรหรือทูตสวรรค์ นะฮะบางคนก็บอกว่าในตำราบางตำราบอกว่าคือทูตสวรรค์ที่กบฏ หรือเป็นพวกซาตานนั่นเองแต่ตอนนั้นอาจจะยัง ไม่ได้เป็นซาตานผมก็ไม่รู้ นะอันนี้ต้องไปดูตำราของพวกยิว นะฮะพระคัมภีร์หรือว่าคู่มือของคนยิวเพราะว่าอันเนี้ยของคริสเตียนเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยพอพูดถึงเนฟิลก็จบ แล้วก็ไม่ได้มาต่อเนื่องอะไรแต่แน่นอนเราก็รู้แหละโอเคจากเนฟิลเป็นอานาคจากอานาคก็มาเป็น โกไลแอทมีนิ้วคนหกนิ้วนะฮะมีถ้ามือก็สิบสองนิ้วนิ้วเท้าอีกอย่างละหกก็เป็นยี่สิบสี่นิ้วตัวสูงสามฟุตบอกโห เคยมีเคยดูผมดูสารคดีเขาบอกว่า ถ้าคนสูงขนาดเนี้ยสามเมตรเนี่ย เขาบอกว่าปัญหาต่อมาคนที่ที่สูงผิดปกตินะเขาบอกจะมีปัญหาเรื่องสายตา แล้วก็น้ำหนักตัวตาจะไม่ค่อยดี นะจะสายตาแบบมองไม่ชัด แล้วยิ่งโอ้โหโกลิแอทแล้วก็เคลื่อนตัวช้าส่วนดาวิดเป็นไงโอ้โหเป็นหนุ่มเลี้ยงแกะมีสลิงอาวุธไกลนะฮะไม่ได้ไปปะทะแบบใกล้ๆนั้นโอกาสที่ดาวิดชนะนี่มันสูงอยู่แล้ว นะครับดังนั้นต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นการสู้ที่แบบ ใช้ใจจริงๆเพราะว่าบางทีเราเราเจอหน้าคนตัวใหญ่เราก็หงอแล้วไม่กล้าสู้แล้วแต่ว่าดาวิดเขาไม่สน เพราะว่าใจเขาใจถึงอ่าเป็นเด็กหนุ่มใจถึงนั้นพระเจ้าใช้คนแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูต่อ ในพระคัมภีร์ดาวิดสู้กับโกลิแอทยังไง ในพระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ฮะบอกว่าเอ่อโกลิแอทก็มายืนตะโกนนะฮะ แนวรบบอกว่าพวกเจ้าออกมาเพื่อเตรียมทำสงครามทำไม ข้าเป็นคนฟิลิสเตีย พวกเจ้าก็รับใช้ซาอูลไม่ใช่หรือจงเลือกชายคนหนึ่งแทนพวกเจ้าให้ลงมาหาข้าอ่าก็คือท้าสู้นั่นเองตัวตัว เนี่ยประมาณตัวตัวอ่ะส่งคนมา <coughs> ผลปรากฏมีคนกล้าสู้ไหมบอกมันไม่มีใครกล้าหรอกใครจะไปตายนะเห็นยักษ์ขนาดนี้แล้วบอกโอ้โหหงอแล้วตั้งแต่คือกลัวตั้งแต่สมัยนู้นโยชูวาไปแล้ว นะฮะความกลัวก็ ยังคงอยู่นะฮะ <coughs> หาน้ำกินก่อนนะครับ ภูมิภูมิ เอาน้ำให้หน่อย ขอให้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ พักดื่มน้ำสักครู่หนึ่ง พอดีติดคอพูดพูดเยอะนะพอพูดถึงโกลิแอทนี่เสียงไม่มีเลย เดี๋ยวน้ำสักครู่หนึ่งพักแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ใกล้จบแล้ว เป็นไงบ้างอ่าดูพี่น้องมาคุณ วารีอ่าณทินีขอบคุณพระเจ้าโอ้เข้ามาดูยี่สิบหกคนนะจากสักครู่นี้ นะฮะคุณหนูเพนคุณทำนองคุณคีมคุณสามารถนะครับ ธนพร อ่าขอดื่มน้ำนิดนึง อืม กลับมาต่อนะดื่มน้ำแล้วมีพลังแล้วละฮะ กลับมาต่อ ก็โกลิแอทก็มาท้าสู้นะแล้วจังหวะนั้นพอดีเนี่ยดาวิดเอ้ยดาวุฒดาวิดนะดาวุฒ อยู่ที่เบธเลเฮมอ่า นะเจสซีมีบุตรแปดคนอ่ะข้อสิบสองมีบุตรแปดคนนะฮะ ก็ส่งลูกชายสามคนเนี่ยเป็นทหารของซาอูลแล้วก็มีเอลีอาบคนแรกนะบุตรหัวปีเนี่ย คนที่สองชื่ออบินาดับคนที่สามชื่อชัมมาดาวิดเนี่ยคนสุดท้องคนที่แปดเนี่ยก็ให้ไปตามพี่ชายเอาอะไรเอาอาหารไปให้ ก็รู้ว่ามีคนฟิลิสเตียมายืนท้าอย่างเงี้ย สี่สิบวันมาแล้วนะฮะ ท้าแบบตะโกนท้ารบ นะเพราะว่าเขาก็ยังเชิงกันอยู่ยังไม่ยังไม่ตีกัน ยังไม่รบกัน เจสซี่ก็บอกเอ้ยเอาข้าวคั่วไปสิบกิโล เอาไปขนมปังด้วยสิบก้อนไปให้พี่ชายนะเพื่อว่าเอออยู่ในค่ายจะได้มีอาหารกินนะน่าจะน่าจะไม่ไกลมากจากที่พักนะครับ มีเนยแข็งด้วยนะฮะเอาไปให้ผู้บังคับกองพันอ่า ส่วนซาอูลกับเขามันก็อยู่ที่หุบเขาเอรานะฮะสู้รบดาวิดก็ไปแต่เช้ามืด นะทิ้งแกะไว้กับผู้ดูแลแล้วก็ไปอ่ะก็ไปเจอ นะครับอันนี้ผมไม่อ่านรายละเอียดนะ เขาไปเจอเสร็จก็พี่ชายก็ออกมา เออก็ได้ยินว่า พวกเจ้าเคยเห็นชายที่ออกมานั้นหรือเขาออกมาท้าทายอิสราเอลชายที่ฆ่าเขาได้พระราชาจะประทานทรัพย์ให้เขามากมาย หมายถึงฆ่าไอ้ยักษ์โกลิแอทนะฮะ ก็บอกว่าพระราชาจะให้อะไรมอบทรัพย์สมบัติ มอบราชธิดาแล้วอะไรอีกยกเว้นภาษีโอ้โหสามเรื่อง โอ้ทรัพย์สมบัติเออน่าสนใจละโอ้มาเป็นลูกเขยเลยเหรอ ยกเว้นภาษีด้วยโอ้โห ดาวิดก็เลยไปถามเออแล้วทำ เขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียได้ เอ้า ทหารก็บอกถ้าถ้าใครทำได้ก็ได้รางวัลอย่างที่พูดมานี่ไงสามอย่าง เอลีอับพี่ชายคนหัวปีนะฮะพี่คนโตได้ยินก็โกรธ โกรธน้องเฮ้ยลงมาทำไมเนี่ยทิ้งแกะไม่กี่ตัว ไว้กับใครโอ้โห อวดดีเนี่ยมีความคิดชั่วของเจ้าเนี่ย ลงมาเพื่อจะดูสงครามนึกว่าดาวิดแบบเหมือนเด็ก เลี้ยงแกะแบบเล่นมาเล่นมา ดูโอ้โหก็แบบพี่ชายก็ด่านะฮะยังไม่ทันรู้เรื่องว่าน้องเอาข้าวมาให้ด่าซะแล้ว เออยังไงกันอ่ะเราก็มาดูต่อ ดาวิดบอกโอ้ยตอนนี้ข้าได้ทำอะไรไปแล้วหรือถามเท่านั้นไม่ใช่หรือแบบแหมแค่ถามเฉยๆอ่ะถ้าแปลเป็นแบบไทยก็ได้บรรยากาศแล้วเอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ถามเฉยๆ โอ้ทำไมพี่นี่ขี้โมโหจัง <coughs> ก็เลยหันไปหาคนอื่นนะฮะก็พูดอย่างเดียวกันผู้ทหารก็ตอบเหมือนกัน ดาวิดก็ทูลซาอูลอย่าให้จิตใจของใครฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ซาอูลก็ตรัสกับดาวิดเจ้าไม่สามารถไปต้านคนฟิลิสเตียนี้เพื่อสู้รบกับเขาเพราะเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่ม ชายคนนี้ชำนาญศึกตั้งแต่หนุ่มๆแล้วดาวิดก็บอกว่า โอ้ผมเนี่ยเคยเลี้ยงฝูงแกะสิงโตหรือหมีมาฝูงแกะเนี่ยเขาจัดการได้นะฮะ ฆ่าแกะเออฆ่าสิงโตและหมีมาแล้วไอ้คนฟิลิสเตียเนี่ยผู้ไม่ได้เข้าสุนัตเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์นั้นเหล่านั้นตัวหนึ่งโอ้โหมอง มองอะไรโกลิแอทเป็นเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง คือก็ คำพูดของดาวิดผมว่าน่าจะ ซาอูลฟังแล้วรู้สึกว่าเออไอ้ไอ้คนนี้มั่นใจดีอ่าจงไปเถอะและพระยาเวห์จะสถิตอยู่กับเจ้านี่คือสุดท้ายซาอูลยอมให้ไปนะปกติผมว่าไม่น่าจะให้ไปก็บอกละอันนี้เป็นภารกิจที่แบบไม่น่าเป็นไปได้ อยู่ๆอยู่ๆซาอูลยอมยอมได้ยังไงเพราะว่าตัวเองก็มีนักรบมากมายไอ้นี่มันเหมือนเด็กๆหรือว่าฆ่าเวลาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะฆ่าเวลาอ่ะก็ลองให้สวมเสื้อเกราะของนักรบเป็นไงฮะ ดาวิดก็บอกโอ้ยไม่ไม่สวมได้ไหมมันไม่ชิน คือก็ซื่อด้วยนะดาวิดเขาก็ซื่อ ไม่เอาอะชุดนักรบไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองก็ไปเลือกก้อนหินมาห้าก้อนนะฮะเอาใส่ในถุงย่ามที่คุ้นเคยอ่ะแล้วก็ไปท้ารบ พอเข้ามาใกล้ ฟิลิสเตียเห็นไหมฮะคนฟิลิสเตียนั้นก็ออกมาใกล้ดาวิดพร้อมกับคนถือโล่เดินนำหน้า คนฟิลิสเตียมองดูและ เห็นดาวิดก็ดูถูกเขาเพราะเขาเป็นคนหนุ่มผิวแดงๆรูปร่างงามน่าดูคนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดข้าเป็นหมาแล้ว เจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า คนฟิลิสเตียพูดต่อนะครับบอกว่ามาหาข้าข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ป่ากิน นะครับ ดาวิดก็ พูดบอกว่าท่านมาหาข้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายโอ้โห มั่นใจมากดาวิดนี่เด็กหนุ่มที่มีมีความมั่นใจสูง นะครับ แล้วเป็นไงฮะ แล้วก็บอกว่าข้าจะฆ่าท่านและตัดศีรษะของท่านในวันนี้ข้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทั้งโลกนี้จะทราบว่า มีพระเจ้าองค์หนึ่งในอิสราเอลโอ้โห ผมข้ามไปนะฮะแล้วก็เหวี่ยงสลิง นะครับ ข้อสี่สิบเก้าบอกว่าดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมาแล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผากนะฮะเคยเคยมีนัก นักอะไรดี นัก <laughs> ผมไม่รู้เรียกนักอะไรเขาทำสารคดีแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธ เขาก็เอาพระคัมภีร์เนี่ยมาทดสอบนะเอาสลิงตามที่เขียนในพระคัมภีร์เนี่ยเอามาทำเชือกเหมือนหนังสติ๊กอ่าถ้าประเทศเราเป็นหนังสติ๊กใช่ไหมแต่ของของคนยิวเนี่ยก็เป็นสายหนังแล้วก็เอาหินใส่แล้วก็เหวี่ยง เทสดูว่าโอ้โหใช้ได้จริงนะเป็นอาวุธที่ใช้ได้จริง แบบเป็นเป็น ดี ไอ วาย เลยก็คือทำเองทำเองก็ได้นะเป็นอาวุธที่ที่ผลปรากฏว่าในยุคต่อมาเนี่ยของของดาวิดเองเขาบอกว่า นักนักรบของเขาเนี่ยสามารถใช้สลิงแม่นมากนะฮะขนาดเส้นผมอยู่ไกลยังขว้างโดนเลย นะฮะก็ถือว่าโอเคเป็นอาวุธที่ทรงพลังพอสมควรที่สามารถฆ่ายักษ์อย่างโกไลแอทได้นะก้อนหินเขาบอกว่า ก้อนหินที่โดนหน้าผากของโกไลแอทเนี่ยจมเข้าไปเลย ความรุนแรงของก้อนหินที่ดาวิดใช้นะฮะ แล้วก็ดาวิดก็ตัดศีรษะของ โกไลแอทคนอิสราเอลกับคนยูดาห์ก็ลุกขึ้นโห่ร้องนะฮะพร้อมตามพวกฟิลิสเตีย โอ้โหพวกนี้ก็หนี เห็นเห็นไอ้เขาเรียกอะไรตัวเก่งของเขาเนี่ย คือโกไลแอทเนี่ยโอ้โหแพ้แพ้อย่างไม่น่าจะแพ้ นะฮะเหลือเชื่อ นะฮะพลิกล็อกเลยพูดง่ายๆพลิกล็อกเลยโอ้โหดาวิดก็ดัง นะฮะพระคัมภีร์บอกว่า ซาอูลก็เห็นเอ้ย ไอ้คนนี้ใครเนี่ยลูกเต้าเราใครเนี่ย อับเนอร์บอก ผมก็ไม่รู้อ่าไม่ทราบข้าพระบาทไม่ทราบนะฮะขนาดเป็นแม่ทัพยังไม่รู้เรื่องเลยนะบอกไม่รู้ นะฮะอ่ะไปสืบดูเป็นลูกใคร นะฮะก็รู้แล้วอ๋อเป็นลูกของเจสซี่ชาวเบธเลเฮมผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท เอาจริงๆแล้วเนี่ยดาวิดเขาเป็นนักดนตรีด้วย เคยมาเล่นดนตรีให้กับซาอูลอยู่แล้วแต่คงจำไม่ได้นะครับ นะฮะเนี่ยฮะ ดาวิดเป็นคนหนึ่งในผู้เชนทูว่าดูเถิดข้าพระบาทเห็นบุตรคนหนึ่งของเจสซี่ชาวเบธเลเฮมเป็นผู้มีฝีมือในการดีดพิณเป็นคนกล้าหาญเป็นนักรบพูดเก่งและเป็นคนมีหน้าตาดีและพระเจ้าสถิตกับเขาโอ้โหครบ ครบเครื่องนะฮะกษัตริย์ดาวิดนี่ครบเครื่องนะฮะถ้าท่าน ชมภาพยนตร์ต้องบอกเลยโอ้โหเรื่อง อ่ะเนี่ยเรื่องแซมสันเรื่องดาวิดมี นะฮะสร้างเป็นภาพยนตร์ดูหลายเวอร์ชันนะผมดูตั้งแต่เวอร์ชันริชาร์ดเกียร์เวอร์ชันใหม่ๆ แต่ผมประทับใจเวอร์ชันริชาร์ดเกียร์ที่สุดเพราะว่าเขามีการ สร้างพระวิหารด้วยนะเออไม่ใช่สร้างพระวิหารเชิญเชิญหีบพันธสัญญาแล้วดาวิดเขาก็เต้น เต้นถวายเนี่ยประทับใจมากแต่เวอร์ชันอื่นไม่ค่อยมีซีนนี้เท่าไหร่ก็ถือว่าคิงดาวิดเวอร์ชัน ริชาร์ดเกียร์เนี่ยโอ้โห ประทับใจนะครับอ่ะเรามาดู character ต่อมาหรือบุคลิกต่อมาของดาวิดมีอะไรอีก เป็นคนถูกต้องนะฮะเขาบอกว่าเพราะว่าดาวิดทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระเจ้าถือว่าเป็นคนใช้ได้เลย และมิได้ทรงหันไปจากสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาตลอดพระชนชีพของพระองค์ ถือว่าเป็นคนที่แบบโอ้ชัดเจน อะไรที่ไม่ไม่เข้าทางไม่ถูกต้องเนี่ยดาวิดเขาจะไม่ทำนะฮะมีเรื่องเดียวที่เขาผิดก็คือเรื่องอูริอาคนฮิตไทนี่พระคัมภีร์ก็ต้องบันทึกไว้นะไม่ได้หลีกเลี่ยงว่าโอ้โห ต้องดีอย่างเดียวดีเลิศประเสริฐศรีไม่มีผิดเลยมันไม่ได้มันไม่ใช่ คือคือพระคัมภีร์เนี่ยแปลกมากตรงที่ว่ามันไม่ใช่หนังสือศาสนาที่แบบจะอวย อวยแต่แต่สิ่งที่ดีๆไอ้ไม่ดีเขาก็เขียน ไม่ดีเขาก็ตำหนินะครับ ดาวิดเป็นคนบาปด้วยนะฮะนี่ฮะสองซามูเอลก็บันทึกไว้ นะทำไมเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้ากระทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์เจ้าได้ฆ่าอูริอาคนฮิตไทเสียด้วยดาบเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของตนและ ได้ฆ่าเขาเสียด้วยดาบของคนอัมโมนก็คือไปส่งให้ไปรบ นะฮะในที่ดุเดือดที่สุดเนี่ยก็โดน นาธานมาเตือน นะแล้วก็ดาวิดเขาก็ มีเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่มี ท่าทีที่เร็วกับพระเจ้าพอพอเขาถูกเตือนเนี่ยเขาเขาเสียใจแล้วเขาก็สารภาพ ตอบสนองเป็นคนตอบสนองได้เร็วมากดังนั้นดังนั้น character หรือว่าบุคลิกภาพของดาวิดถือว่า เป็นหนึ่งในบุคคลในพระคัมภีร์ที่ถูกยกย่องมากเพราะว่าอะไรเพราะเขาชอบธรรม มีความเชื่อมีความชอบธรรมในหลายๆเรื่องนะพลาดอยู่เรื่องเดียวเรื่องเรื่อง เนี่ยละอุริอานั่นเองนะฮะ เป็นผู้พยากรณ์ด้วยเป็นยังไงมีด้วยเหรอหลายคนก็บอกไม่เคยเห็นนี่ดาวิดเป็นผู้พยากรณ์ด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้อยู่ในหนังสือซามูเอลนะแต่อยู่ใน บทเพลงสดุดีเขาบอกว่าดาวิด ในหนังสือสดุดีซึ่งซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบทเพลงเนี่ย เจ็ดสิบสามเพลง เป็นการประพันธ์ด้วยดาวิดหรือแต่งนั่นเองเพราะเขาเป็นนักดนตรีด้วยใช่ไหมฮะ งั้นคำในบทเพลงของเขาเนี่ยมันเป็นคำพยากรณ์ด้วย อ่าดังนั้นถ้าใครเคยอ่านบทเพลงสดุดีจะรู้ว่าโอ้โห เราใช้คำของ ของบทเพลงเนี่ยมาอธิษฐานได้ด้วยมาวิงวอนกับพระเจ้าได้ด้วยเอ่อเปรียบดังคำพยากรณ์แล้วมันก็เกิดขึ้น ตามที่เขียนนะบทเพลงสดุดีใคร ที่เคยอ่านแล้วครบหนึ่งร้อยห้าสิบบทนี่ต้องตบมือให้เลยเพราะว่ามันเยอะมากเขาบอกว่าสดุดีเนี่ยมี มีคนอื่นด้วยนะฮะก็คือโมเสสหนึ่งเพลง อาสาบสิบสองเพลงเอธานหนึ่งเพลงบุตรของโคราสิบเพลง เฮมันหนึ่งเพลงโซโลมอนสองเพลงแล้วก็ ไม่มีแหล่งที่มาอีกห้าสิบเพลงนะฮะไม่รู้ใครแต่งนั่นเอง นะครับ อ่ะเขาบอกว่าดาวิดเนี่ยยังเป็นต้นแบบให้กับพระเยซูด้วย เป็นยังไงก็คือเกิดที่เบธเลเฮมเหมือนกัน อ่ะดาวิดเขาเกิดเบธเลเฮมพระเยซูก็เกิดเบธเลเฮมสถานะเริ่มต้นโอ้โหยากจน และไม่ได้มีสถานะร่ำรวยอะไรลูกมากนะพระเยซูก็เกิดมาก็ยากจนเป็นคนช่างไม้ไม่ได้ร่ำรวยนะอาชีพเป็นผู้เลี้ยงแกะ นะฮะแต่แต่พระเยซูเป็นต้นแบบยังไงพระเยซูเป็นเหมือนผู้ดูแลแกะของพระเจ้า นะฮะช่วงชีวิต ระหว่างชีวิตของ ดาวิดเนี่ยยอมถูกข่มเหงและไม่ปริปากอ่าพระเยซูก็เป็นเหมือนกันยอมถูกข่มเหงและไม่ปริปาก ปริปากนะครับตอนที่พระองค์โดนจับ นะถูกทรมานแล้วก็รางวัลที่ได้คือ ดาวิดได้เป็นกษัตริย์ในที่สุดนะถูกจริงๆถูกตามล่ามาตลอดไม่เคยคิดจะฆ่าซาอูลเลยสักครั้ง นะพระเยซูก็เหมือนกันสุดท้ายพระองค์ก็เป็น King of King นั่นเองเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เพราะ พระองค์ยอมที่จะเป็นแกะ ไปถูกฆ่ายอมที่จะไม่เลื่อนจอก ที่พระเจ้ากำหนดไว้นะฮะยอมทุกอย่างนั้น ดาวิดจึงเป็นต้นแบบให้กับพระเยซูนั่นเอง นะครับและสุดท้าย นะฮะดาวิดเป็นดังดวงดาว อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากหนังสือนะฮะ หนังสือที่มีชื่อว่า All the All the Men of the Bible นะครับผู้เขียนคือ Herbert Rocker เขาก็สรุปมานะฮะของแต่ละคนเนี่ยเป็นดังดวงดาวก็เราไปดูตราของดาวิดเนี่ยก็เป็นรูปดาวดาวิดเนี่ยฮะดาว หกแฉก นะฮะเล็งถึง อิสราเอลทิศผมเคยถามคนยิวก็บอกมันเป็นทิศ ทิศสี่ทิศแล้วก็ข้างบนด้วยบนฟ้าสวรรค์แล้วก็แผ่นดินโลกทิศทั้งสี่ทิศงงไหมฮะตามทันนะ อ่าสี่ทิศก็ เหนือ ใต้ตะวันออกตะวันตกแล้วก็บนฟ้าสวรรค์แล้วก็ข้างล่างเป็นรวมเป็นดาวดาวิดงงไหมอ่าแล้วก็ปัจจุบันดาวดาวิดก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติอิสราเอลด้วย นะดังนั้นคำว่าเมสสิยาในมุมมองของของคนยิวณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มองว่าก็คือ ผู้ที่จะมาเป็น ผู้ปกครองของของบัลลังก์ดาวิดนั่นเองแต่เมสสิยาในมุมมองของคนยิวเนี่ย ไม่ได้แบบเป็นศาสดาหรือเป็นแบบพระเยซูนะเพราะเอาเข้าจริงๆคนยิวก็ไม่ได้นับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านะฮะไม่ได้นับว่าพระเยซูเป็นเป็นเชื้อสายดาวิดด้วยแล้วก็ให้พระเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขนผมเคยดู ดูการสัมภาษณ์ในคลิปใน YouTube เนี่ยเขาก็มีนักศึกษาก็ไปสัมภาษณ์ คนยิวว่ารู้สึกยังไงกับพระเยซูอ่ะบางคนก็บอกโอ้เป็นกู๊ดแมนเป็นคนดีบางคนก็บอกโอ้ไม่ได้เกี่ยวกับคนยิวก็ไม่ได้นับว่าเป็นเป็นตัวแทนอะไรแต่ การมีพระเยซูทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอิสราเอลอ้าวมองเป็นอย่างนั้นอ้าวแล้วก็ไม่ได้เชื่อพระเยซูอ้าวไม่ได้เชื่อปัจจุบันที่อิสราเอล หมายถึงยุคปัจจุบันนะ มีคนก็ถามผมว่าอาจารย์แล้วแล้วคนยิวเนี่ย ไม่เชื่อพระเยซูเลยเหรอเอาก็มีเหมือนกันก็เป็นคริสเตียนเขาก็นับนะฮะ ตามจำนวนประชากรณปัจจุบันเนี่ยก็มีประมาณเก้าล้านกว่าคน ปีปัจจุบัน นะฮะแล้วก็มีคริสเตียน ที่อิสราเอลณปัจจุบัน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ สองเปอร์เซ็นต์ ของคริสเตียนที่เป็นคนยิวเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกคริสเตียนเขาจะเรียก Messianic ยิวอ่า ต่างจากออร์โธดอกยิวนะฮะออร์โธดอกยิวก็อันนั้นนับถือคัมภีร์โตราคัมภีร์ของของเอ่อคัมภีร์ยิวไม่ใช่คัมภีร์คริสเตียนต่างกัน ดังนั้นคริสเตียนยิวไม่ใช่ยิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยยังมีปาเลสไตเนียนผมเคยไปฝั่งฝั่งเบธเลเฮมซึ่งอยู่ในเขตปกครองซึ่งเป็นสนธิสัญญาออสโลเนี่ย ที่เขาตกลงกันเนี่ยเขาก็ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ อิสราเอลยึดครองเยรูซาเล็มได้เนี่ยจริงๆได้เบธเลเฮมด้วยแต่มันมีข้อตกลง กันแล้วเขาก็โอเคแบ่งพื้นที่ปกครองที่เวสต์แบงก์แล้วก็ที่เบธเลเฮมดังนั้นปัจจุบันถ้าท่านไปเที่ยวอิสราเอลหมายถึงที่ผ่านมาเนี่ย พอเราเข้าเบธเลเฮมก็ต้องเปลี่ยน ไกด์และทุกครั้งที่เราเข้าไปดูที่วิหาร Nativity Church เนี่ย หรือว่า The Church of Nativity เนี่ยที่พระเยซูประสูติเนี่ย ไกด์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคริสเตียนนะฮะแต่เป็นชาวปาเลสไตเนียนหรือแม้แต่ที่เยริโคอ่าดังนั้น สองเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่า เป็นเป็นคริสเตียนเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นชาวปาเลสไตเนียนด้วย เคลียร์นะฮะดังนั้นคนที่เคยถามผมว่าเอ๊ะคนยิวเป็นคริสเตียนไหมอ๋อมี สองเปอร์เซ็นต์